เป็ปรบมือให้กับน้องมิราสวัสดีค่ะนี่เลยคูม,มงตัวใหญ่พอเริ่มมองกับตรงน,นี้ก็จะมองหเห็นคู่มังมงเลยนะคะวันนี้นักดีมาพร้อมกับแขกรับเชิญคนพิเศษเมื่อกี้เลยจากจังหวัคูมามงหัโตนั่นก็คือคูโมงนั่นงเอาล่ะตอนนี้เขาตั้งใจตั้งตารอจะมาเจอทุกคนมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนเรียกชื่อคู่ม,มงังมงดังๆไปพร้อมๆกันได้ไหมคะโอเค เชิญคุณมงโม่ไปพร้อมกัน,อนอขอเชิญพบกับครู มาร่งานนะคะ皆さん楽しいใ過ごせたらいいなと思っておりทีคนสนุกสนานไปกับผแล้วก็มอคําสุขให้ทุกคนเต็มที่เลยนะคะใชว今回はのブースも作ってもらったんだよねนีいい่วันนี้ก็มีบูใหญ่ๆทางนด้วยนะใ参加させてもらってブースも作ってくれて本当にありがとうございますีใจ่เาเราไปเจอกันที่บูนะทำบูใหญ่ๆสะใจผมจริงๆใช่แต่ัง ทยี่โม่ใจเดี๋ยวจะขอเป็นอีก1เพลงนะครับโเคโเคแบบ่พี่ยาตเยนว่หเโมตที่ยมีมโมตเรน่มีที่ท่องเที่ยวที่แบบมีโมชเหนะมากๆอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักครับผ よいうかはいありがとうコップコさあそれでは熊本モ踊っていきましょうか準備はいいかな OK プロッ OK それではいきましょう熊本モンミュージックスタート ที่จะเต้นถ้าเต้นที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของคุมาโมโต่อย่างเต็มที่อยากให้ทุกคนทำความรู้จักกับจังหวัดคุมาโมโต้กันเยอะๆเลยนะเอาเหลือเวลาสุดท้ายเดี๋ยวขอถ่ายภาพร่วมกันสักนิดนึงนะคะชัยชิงตูรีมาชช่เฮ้ยมินทายเดี๋ยวถ่ายรูปกับทุกคนนิดนึงนะคะเฉะนินตะก้องทางด,ด้านบนเลยนะและแล้ว